สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายมากินข้าวนำเจ๊แก้วเด้อ ขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าว อันนี้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่ไก่ กระดาษทิชชู่เนี่ยเอาออกมา มะเขือ อันนี้เป็นผักปังพี่น้อง กินกับน้ำพริกปลาร้า อันนี้แกงเปอะหน่อไม้ โอ้ย เหี่ยเฮ็ดหยังอะ ข้าวปุ้น อันนี้มะระขี้นก เอามีดมา เอาไอ้นั่นมันออกก่อน เม็ดมันออกก่อน เม็ดมันแก่ เม็ดมันแก่พี่น้อง ก็ตักไอ้น้ำพริกปลาทูมาใส่ ตักน้ำพริกปลาร้ามาใส่ หมู่เจ้าบ่เห็นน้ำพริกปลาร้าข่อยดอกเด้อพี่น้อง รสตะแมนแตน แกงเปอะหน่อไม้ น้ำข้นๆ ใส่บวบนำ อันนี้ผักบุ้ง ดูผักบุ้งนาด้วย ผักบุ้งนา อยากจานไว้ก่อน ไป ม้วนๆ ก่อนเด้อพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ เปิดปมๆ ผัดกะเพราไก่ รส กินไก่ก่อน ไก่ไปเวฟ แห้งเหมือนนกเลย ท่านผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย